ผมยังพาท่านผู้ชมเกาะติดสถานการณ์ของคดีผู้กำกับโจ้ถุงดำอยู่นะท่านผู้ชมนะว่าคดีเนี่ยไปถึงขั้นตอนไหนดำเนินการไปอย่างไรแล้วบ้างเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมศาลจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเขานัดไต่สวนสืบพยานเพื่อยืนยันผลการชันสูตรศพผู้เสียชีวิตในวันแรกก็คือเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมเรื่องนี้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเนี่ยเขาเปิดเผยออกมาอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นการไต่สวนท่านผู้ชมนะเพื่อยืนยันว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยหรือผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตได้อย่างไรเสียชีวิตที่ไหนเป็นอย่างไรถึงเสียชีวิตเนื่องมาจากสาเหตุอะไรนะฮะตามประเด็นการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติหรือการชันสูตรศพตามกฎหมายตามที่อัยการเนี่ยสรุปส่งสำนวนให้กับศาลโดยคนแรกเนี่ยเมื่อวานนี้ช่วงเช้าที่ขึ้นไต่สวนเนี่ยก็คือนางจันจิลาหรือแม่ของน้องมาวินเพื่อยืนยันว่าน้องเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงนะฮะและพยานอื่นๆก็ได้แก่บุคคลในครอบครัวแล้วก็ภรรยาของผู้ตายส่วนช่วงบ่ายเนี่ยเป็นช่วงของการไต่สวนของทนายตั้มศาลท่านก็ไต่สวนทนายตั้มว่ากรณีเผยแพร่คลิปเนี่ยว่าได้คลิปมาอย่างไรและให้ยืนยันหน่อยว่าในเหตุการณ์เนี่ยในคลิปเนี่ยมีใครอยู่บ้างมีผู้กำกับโจ้อยู่ด้วยไหมเป็นการตัดต่อคลิปหรือไม่ประเด็นสั้นๆไม่มีอะไรมากซึ่งทนายตั้มเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายืนยันกับศาลไปตามข้อเท็จจริงหลังจากไต่สวนทนายตั้มเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมศาลท่านก็ไต่สวนตำรวจชุดสืบสวนต่อเลยนะโดยศาลได้ถามนะว่ายืนยันได้ไหมว่าบุคคลในคลิปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยว่ามีใครบ้างนะที่อยู่ในเหตุการณ์ตามที่ภาพปรากฏเนี่ยวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมศาลก็ได้เรียกพนักงานอัยการและตำรวจชุดสอบสวนเนี่ยนะเพื่อให้มายืนยันในสำนวนการสอบสวนก็จะนัดฟังคำสั่งศาลเนี่ยนะเพื่อส่งเข้าไปรวมสำนวนด้วยซึ่งทนายตั้มเนี่ยในฐานะที่มาเกี่ยวข้องกับคดีนี้เนี่ยก็ต้องไปให้ปากคำนะหรือให้การเนี่ยในทุกสำนวนในคดีนี้ด้วยกันไปด้านแม่หรือภรรยาของน้องมาวินบ้างเขาบอกขอบคุณนะที่ทุกคนมาช่วยเหลือในขณะนี้เนี่ยขอบคุณพนักงานอัยการขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งตนเองเนี่ยช่วงนี้ก็สบายขึ้นเยอะเนื่องจากมีกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมาดูแลช่วยเหลือด้วยพร้อมทั้งนี้เนี่ยตนเองเนี่ยก็ได้รับเบอร์จากทนายตั้มเนี่ยเป็น connection ในการติดต่อไว้ด้วยเผื่อมีเรื่องอะไรไว้ปรึกษาก็มาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมสำหรับคดีของผู้กำกับโจ้ซึ่งผมคิดว่าทุกท่านก็ยังให้ความสนใจอยู่มันอาจจะเป็นคดีที่สะเทือนใจสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านหรือส่วนใหญ่ในประเทศเลยก็ว่าได้ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ